สวัสดีครับพบกับการอัปเดตสินค้าใหม่จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับโดยต้นกับนิกการอัปเดตสินค้านะครับต้นจะส่งลิงก์นะครับให้กับพี่ๆเป็นลิงก์ของช่อง YouTube ของร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับเมื่อพี่ๆกดเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับกดถูกใจแล้วก็กดแชร์นะครับช่องทาง YouTube ของร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่นะครับรวมถึงช่องทางนะครับ Facebook Fanpage เพชรทองบุญพิทักษ์นะครับกดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆสามารถที่จะสั่งซื้อนะครับสินค้าโดยการสแกน QR Code นี้นะครับหรือ @ID Line @บุญพิทักษ์นะครับรวมถึงการโทรเข้ามาที่ 061-3852265 เพื่อสั่งซื้อกับต้นและนิกได้เลยครับ วันนี้นะครับมีของสวยหลายชิ้นเลยทีเดียวมีทั้งงานจิวเวลรี่แล้วก็งานเก่านะครับต้นบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับแล้วก็ถ้าชอบชิ้นไหนก็รีบกด CF กันเข้ามานะครับย้ำอีกทีนะครับว่าของทุกชิ้นนะครับเป็นงานเก่างานมือสองงานโบราณแท้ๆนะครับมีอย่างละ1ชิ้นถ้าขายแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ต้นจึง ต้องการนะครับให้พี่ๆนะครับถ้าชอบชิ้นไหนแล้วก็ตัดสินใจแคปรูปแล้วก็ส่งมาได้เลยครับการสั่งซื้อนะครับง่ายดายนะครับการจัดส่งก็ง่ายดายเช่นกันต้นจัดส่งนะครับ EMS ไปรษณีย์ไทยหรือเคอรี่เลือกได้เลยนะครับวันนี้พี่ๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตามต้นมาเลยเดี๋ยวต้นจะพานะครับพี่ๆไปชมของสวยงามน่าซื้อกันครับตามมาเลย แหวนทับทิมอานม้าประดับเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 12.0 กรัม เม็ดยอดนะครับจะเป็นทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วเจียระไนทรงอานม้านะครับประดับเพชร 107 เม็ดรวม 1.63 กะรัตหน้ากว้างแหวนอยู่ที่ 2.8 คูณ 1.8 เซนติเมตรขนาดแหวน 54 ราคาขายส่งต่อเพียง 53,900 บาทสุดคุ้มมากๆเลยครับ เม็ดยอดนะครับจะประดับด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วนะครับเจียระไนทรงอานม้าต้นบอกเลยนะครับว่าได้ทับทิมเม็ดใหญ่จริงๆแล้วก็ สีสวยมากๆครับสีเขาจะเป็นสีชมพูเข้มนะครับเนื้อแก้วเลยแล้วก็ทับทิมอานม้าอย่างที่ต้นเคยได้อธิบายไปนะคะว่าเขาใส่นะครับเสริมเอาเคล็ดกันก็คือการเรียกเงินเรียกทองโดยเฉพาะการทำธุรกิจนะครับหรือว่า ติดต่อลูกค้าเนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่มให้การค้าขายของเราเนี่ยมีแต่เงินทองเข้ามาไม่สะดุดค้าขายคล่องครับสำหรับทับทิมอานม้านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาได้สวยเก๋แล้วก็เรียบหรูมากๆครับ จะฉลุนะครับ ด้านข้างที่ล้อมทับทิมเนี่ยเป็นซี่ๆนะครับ แล้วก็ประดับเพชรงานฝังละเอียดจริงๆ งานฝังนะครับแบบนี้นะครับเป็นงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์เราใส่นะครับ สวยเก๋ไม่เหมือนใครแน่นอน เพชรที่ประดับขาววิ่งไฟดีครับ ข้างในสะอาดใช้ได้ครับ ตัวเรือนแน่นหนานะครับ ใส่เต็มหน้านิ้วต้นส่งต่อในราคาสุดคุ้ม กด CF มาได้เลยครับ จี้เข็มกลัดเต่างานกลงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 9.79 กรัม กระดองเต่านะครับจะประดับด้วยหยกพม่านะครับ ดวงตาของเต่าจะประดับเพชร 2 เม็ดรวม 1 ตังนะครับ หน้ากว้างของ จี้นะครับอยู่ที่ 3.7 คูณ 2.1 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อนะครับ 8,500 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ พี่ๆเห็นไหมครับว่าขยับได้ทุกส่วนนะครับ ทั้งส่วนหัวส่วนขาแล้วก็ส่วนหางนะครับ เป็นงานนะครับที่มีดีไซน์แล้วก็อาศัยความชำนาญแล้วก็ฝีมือของช่างเก่านะครับ เข็มกลัดเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ พี่ๆสามารถที่จะใส่เป็นจี้นะครับกับสร้อยหรือโชเกอร์ก็ได้ หรือว่ากลัดกับชุดแจ็คเก็ตทำงานนะครับ ดูดีไปหมดเลยครับ แล้วก็งานแบบนี้นะครับ มีความหมายด้วยครับ เครื่องประดับเต่านะครับ เราใส่เสริมเอาเคล็ดด้านเสริมอายุวัฒนะนะครับ ความแข็งแรงของสุขภาพแล้วก็ ใส่เสริมโชคลาภครับ ถ้าพี่ๆชอบงานน่ารักนะครับ ในราคาไม่แพงชิ้นนี้ตอบโจทย์กดจองเข้ามาครับ แหวนไพลินประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 5.79 กรัม เม็ดยอดนะครับ จะเป็นไพลินแอฟริกานะครับ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 16 เม็ดรวม 60 ตังครับ หน้าแหวนอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.2 เซนติเมตร ขนาดแหวน 56 ราคาขายส่งต่อนะครับ 22,500 บาท ชิ้นงานสวยครับ ใส่ติดนิ้วได้เลยสำหรับวงนี้นะครับ เม็ดยอดเนี่ยจะเป็นไพลินแอฟริกานะครับ สีน้ำเงินเข้มนะครับ ประดับด้วยเพชรขาววิ่งไฟนะครับ ข้างในเพชรเนี่ยใช้ได้นะครับ มีตำหนิเล็กน้อยนะครับ ก้านแหวนนะครับ หนาแล้วก็ไม่บุบบี้งานโดยรวมนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยครับ ชิ้นงานแบบนี้นะครับ เราใส่ติดนิ้วได้เลยไม่เกี่ยวเสื้อผ้าเป็นงานแบบเรียบหรูแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ใส่ทำงานได้ครับ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหานะครับ มองซื้อนะครับ แหวนไพลินนะครับ สักวงที่เน้นนะครับ เพชรเนี่ยวิ่งไฟแล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ยต้นบอกเลยว่าวงนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีจริงๆ 22,500 นะครับ ได้ชิ้นงานที่เราสามารถที่จะใส่ได้บ่อยๆ ใส่ได้แบบคุ้มค่าแน่นอนครับ ในราคาเบาๆ กดจองมาครับ เข็มกลัดแมลงปอเพชรประดับมุกเซาซีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 8.90 กรัมครับ ประดับด้วยมุกเซาซีนะครับ มันวาว 13.2 มิลนะครับ ประดับด้วยเพชรอีก 93 เม็ด รวม 95 ตังค์ หน้ากว้างครับ 3.1 คูณ 3.3 เซนติเมตร ราคาขายนะครับ 29,900 บาท สินค้าเครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยจริงๆครับ แทบไม่มีตำหนิที่ติใดๆเลยครับ เห็นไหมครับว่ากลัดกับชุดแล้วดูดีแล้วก็ดูผู้ดีมากๆครับ เรียบหรูดูแพงนะครับ ดูดีมีรสนิยม ตัวเข็มกลัดนะครับ เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นแมลงปอเพชรนะครับ จะเกาะอยู่ที่เม็ดมุกเซาซีนะครับ ตัวแมลงปอเนี่ยต้นบอกเลยว่ามีความละเอียดแล้วก็งานฝังเนี่ยเขาเรียบร้อยจริงๆ เพชรที่ประดับนะครับ ขาววิ่งไฟแล้วก็ข้างในเนี่ยสะอาดใช้ได้นะครับ มุกเซาซีนะครับ มันวาวตำหนิน้อยมากๆจนแทบไม่มีเลยครับ ตำหนิน้อยมากๆ มุกเซาซีมันวาวแล้วก็สวยจริงๆ มุกเม็ดใหญ่ 13.2 มิลนะครับ เข็มกลัดชิ้นนี้นะครับ พี่ๆนะครับ กลัดกับชุดแจ็คเก็ตทำงานนะครับ หรือว่าชุดใส่ออกงานชุดไทยก็ได้ครับ ดูดีแล้วก็ ดูน่ามองไปหมดเลยครับ ต้องบอกเลยว่าราคานี้สุดคุ้มนะครับ ถูกกว่าของใหม่เยอะมากๆ ได้ทั้งงานเก่าแล้วก็งานที่มีฝีมือกดจองมานะครับ แหวนดอกพิกุล 3 ช่อเกสรเพชรสีฟ้านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 4.04 กรัม เพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 1.18 กะรัตนะครับ แบ่งเป็นเพชรสีฟ้านะครับ เม็ดยอดเนี่ย 3 เม็ดรวม 21 ตังค์ตกเม็ดละประมาณ 7 ตังค์นะครับ แล้วก็ประดับเพชรอีก 68 เม็ดนะครับ รวม 97 ตังค์ หน้ากว้างของแหวนเนี่ยอยู่ที่ 1.6 คูณ 1.9 เซนติเมตร ขนาดแหวน 54 ราคาขายส่งต่อเพียง 25,500 บาท งานดีราคาถูกสุดคุ้มครับ เป็นงานที่มีดีไซน์นะครับ แหวนวงนี้นะครับจะเน้นความละเอียดนะครับในการฝังนะครับ แล้วก็ ดีไซน์สวยหรูครับ ก็คือจะทำเป็นดอกพิกุลนะครับ 3 ช่อนะครับ ส่วนเกสรเนี่ยเขาจะเติมเป็นเพชรสีฟ้านะครับ เล่นไฟครับ ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็น่ารัก งานแบบนี้นะครับใส่ติดนิ้วได้เลยครับ ดูเก๋แล้วก็ดู ไม่เหมือนใครนะครับ ก้านทองนะครับ หนาแล้วก็ไม่บางนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเพชรที่ประดับนะครับ ใช้ได้เลยครับ ตำหนิน้อยมากๆ แล้วก็วิ่งไฟดีครับ งานดีๆแบบนี้นะครับ ต้นส่งต่อให้พี่ในราคาถูกสุดคุ้ม 25,500 บาท ได้แหวนเพชรสีฟ้านะครับ งานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์สวยเก๋แบบนี้ไม่ควรพลาดเลย กดจองมาครับ แหวนหยกพม่าประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 5.06 กรัม เม็ดยอดนะครับจะประดับด้วยหยกพม่า Jadeite Type A นะครับ เม็ดใหญ่ถึง 3.41 กะรัต ประดับเพชร 28 เม็ด รวม 88 ตังค์ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 1.6 คูณ 1.4 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขายส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับ 29,900 บาท งานดีจริงๆครับสำหรับแหวนวงนี้นะครับหยกพม่านี่สีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็เนื้อสวยนะครับ เนียนมันวาวนะครับ ขลับด้วยเพชรนะครับ เพชรเนี่ยเห็นเป็นเม็ดแล้วก็ขาววิ่งไฟดีข้างในนะครับ สะอาดเลยครับ เม็ดยอดนะครับ ตกเม็ดละประมาณ 4 ตังค์นะครับ แล้วก็เพชรประดับด้านข้างเนี่ยเม็ดละประมาณ 2 ตังค์นะครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็ดูดีมากๆแหวนแบบนี้นะครับ เป็นแหวนที่เรียบหรูแล้วก็ ร่วมสมัยนะครับ ใครใส่ก็สวยครับสำหรับแหวนวงนี้นะครับหยกพม่านะครับ เราใส่เสริมเอาเคล็ดด้านสุขภาพนะครับ มีอายุวัฒนะนะครับ แล้วก็สุขภาพที่ดีครับ แล้วก็ช่วยเรียกโชคลาภให้เข้ามาสู่ตัวของผู้ที่ ใส่แหวนวงนี้นะครับ ประจำตัวเรือนนะครับ เรียบหรูแบบนี้พี่ๆสามารถที่จะใส่นะครับ ออกงานได้เลยสำหรับแหวนหยกวงนี้นะครับ ส่งต่อให้ในราคาสุดคุ้มพร้อมใบเซอร์ แค่หยกพม่าเนี่ยก็คุ้มแล้วครับ ได้หยกเม็ดใหญ่ 3.41 กะรัตเนื้อสวยงานดีจริงๆ กดจองกด CF มานะครับ จี้ทวารวดีแก้วฟ้าตุ้งติ้งเรียกทรัพย์นะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 3.77 กรัมครับ ตัวจี้นะครับจะเป็น ทวาราวดีนะครับ แก้วฟ้าแล้วก็จะเพิ่มตุ้งติ้งนะครับ ด้วยลูกปัดกลมหลากสีนะครับ เกาะทองได้อย่างสวยงาม หน้ากว้างของจี้นะครับอยู่ที่ 2.7 นะครับ คูณ 2.5 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ หรือขนาดเนี่ยจะใกล้เคียงกับเหรียญ10 นะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง 12,500 บาท งานดีแล้วก็น่ารักจริงๆครับต้นไม่อยากให้พี่ๆที่สะสมแล้วก็รักงานทวารวดีพลาดเลยนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้ครับ ชิ้นงานสวยอย่างที่พี่เห็นนะครับว่าเขาจะนำนะครับจี้ทวารวดีแก้วฟ้าเนี่ยมาจับกับทองนะครับ แล้วก็เพิ่มความหวานความน่ารักด้วยตุ้งติ้งทวารวดีเม็ดกลมหลากสี ใส่เสริมทรัพย์แล้วก็เรียกทรัพย์ได้ดีครับ กดจองกด CF มานะครับ กำไลทับทิมพม่าขั้นเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 3.10 กรัมนะครับ ประดับด้วยทับทิมเจียระไนเหลี่ยมนะครับ เป็นทับทิมพม่าดิบ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนครับ ประดับเพชร 8 เม็ด รวม 50 ตังค์นะครับ หน้ากว้างของกำไลเนี่ยอยู่ที่ 0.3 เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.5 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อพร้อมใบเซอร์นะครับ เพียง 35,900 บาทสุดคุ้มครับสำหรับกำไลทับทิมพม่าดิบ วงนี้นะครับ พี่ๆครับเห็นความสวยงามของทับทิมไหมครับ จุดเด่นนะครับก็คือทับทิมพม่านะครับ เขาจะนำมาเจียระไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ฝังเนี่ย หุ้มได้อย่างสวยงามครับ ตัวทับทิมพม่านะครับจะเป็นสีแดงอมชมพูเข้มนะครับ สีกระจ่างใสแล้วก็สวยมากๆเลยครับ เล่นไฟวิบวับจะขลับกับตัวเพชรนะครับ เห็นเป็นเม็ดๆเลย เพชรนะครับขาววิ่งไฟข้างในสะอาดใช้ได้เลยครับ ชิ้นงานสวยสมบูรณ์มากๆ ถ้าพี่ๆนะครับ หลงรักทับทิมแล้วก็ กำลังมองหานะครับกำไลดีๆเนี่ยไว้ใส่ติดข้อมือสักวงหนึ่งนะครับ ต้นบอกเลยว่าวงนี้สุดคุ้มแล้วก็น่าซื้อจริงๆ ตัวล็อกนะครับแน่นหนาครับ ตัวล็อกเป็นตัวเสียบแล้วก็มีตัวหนีบด้านข้างนะครับ คอยล็อกอีกชั้นหนึ่ง สภาพสวยงามก้านกำไลนะครับ ไม่บุบบี้เลย ใส่เดี่ยวๆหรือว่าใส่คู่กับกำไลชิ้นอื่นหรือสร้อยข้อมือก็ได้ครับ งานดีแบบนี้พี่ๆพลาดได้อย่างไรครับ 35,900 กดจองมานะครับ แหวนไหมทองเรือนทองลายช่อมะกอกนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% ครับ น้ำหนักรวมนะครับ 3.81 กรัมเม็ดยอดนะครับ ประดับด้วยไหมทองนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของแหวนเนี่ยอยู่ที่ 1.1 คูณ 1.1 เซนติเมตร ขนาดแหวน 56 ราคาขายส่งต่อเพียง 7,990 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ สวยจริงๆครับสำหรับแหวนไหมทองวงนี้นะครับ เรียบหรูนิยามของความสง่างามในราคาสบายกระเป๋าจริงๆครับ ตัวด้านบนนะครับเป็นไหมทองนะครับ เส้นชัดแล้วก็เส้นไหมเนี่ยเห็นชัดมากๆเลยครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เพิ่มความ สวยหวานนะครับ ด้วยลายใบมะกอกนะครับ ประดับอยู่ด้านข้าง ชิ้นงานสวยสมบูรณ์ทองหนานะครับ แล้วก็ไม่บางครับ ไม่บุบบี้นะครับ แหวนแบบนี้นะครับ เราใส่ติดนิ้วเพื่อเรียกทรัพย์ได้เลยครับ มีความเชื่อกันว่าถ้าเราโชคดีนะครับ หรือกำลังจะมีทรัพย์เนี่ย เส้นไหมจะขึ้นนะครับ เห็นชัดตามโชคลาภของเราครับ กดจองกด CF เข้ามาได้เลยนะครับ แหวนมังกรประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 13.78 กรัมนะครับ ดวงตาของมังกรจะประดับด้วยทับทิมนะครับ แล้วก็ หัวมังกรนะครับจะประดับด้วยเพชรทั้งหมด 24 เม็ดรวม 36 ตังครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 2.2 คูณ 2.5 เซนติเมตร ขนาดแหวน 57 นะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง 29,950 บาท เป็นงานกลงานเก่านะครับที่น่าสะสมแล้วก็น่ามีไว้ใส่ติดนิ้วจริงๆครับสำหรับแหวนมังกรนะครับ ตัวแหวนนะครับเขาจะเป็นงานกลคือส่วนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนลิ้นเนี่ยขยับได้นะครับ อย่างที่พี่เห็นนะครับ ลวดลายเนี่ยเขาจะตอกลายนะครับ แกะลายเนี่ยได้อย่าง ละเอียดนะครับ ตัวมังกรเนี่ยพี่ๆเห็นไหมครับว่าเป็นเกล็ดเลย ชิ้นงานนะครับ ละเอียดแล้วก็ประณีตมากๆ ลิ้นขยับได้ หัวขยับได้ เป็นงานกลต้องใช้ ความสามารถของช่างเก่านะครับ งานดีๆแบบนี้น่าสะสมครับ แหวนมังกรนะครับ เราใส่เสริมนะครับ เสริมโชคลาภอำนาจวาสนาและก็บารมี ที่สำคัญคือใส่เสริมเรียกทรัพย์สมบัตินะครับ ให้เข้ามาสู่ตัวเราอย่างไม่ขาดสายนะครับ แหวนมังกรวงนี้ต้นส่งต่อให้ในราคาถูกพี่ๆจะได้นะครับ งานเก่าที่มีคุณค่านะครับ ใส่เต็มนิ้ว ต้นลืมแจ้งนะครับว่าการปรับขนาดเนี่ยใช้การขดนะครับ หางเข้าหรือออกได้เล็กน้อยนะครับ งานดีๆน่าซื้อจริงๆ กดจองมาครับ แหวนช่อดอกไม้บุษราคัมประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 5.50 กรัม เม็ดยอดนะครับประดับด้วยบุษราคัมบางกระจะนะครับ 3 เม็ดรวม 2.13 กะรัตครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะครับ ทั้งหมดอีก 11 เม็ดรวม 70 ตังค์ เพชรเม็ดใหญ่เห็นเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ตกเม็ดละ 5-6 ตังค์นะครับหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 2.0 คูณ 1.7 เซนติเมตร ขนาดแหวน 52 นะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง 25,950 บาท คุ้มจริงๆนะครับ แล้วก็น่าซื้อจริงๆ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหานะครับ แหวนบุษราคัมสวยๆนะครับ ไว้ใส่นะครับ ติดนิ้วใส่ทำงานใส่ออกงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าวงนี้นะครับ กด CF เข้ามาได้เลย ตัวบุษราคัมนะครับ จะเป็นบุษราคัมบางกระจะนะครับ 3 เม็ด สีเหลืองนะครับ น้ำทองครับ จะเป็นบุษราคัมนะครับ เม็ดรีกับบุษราคัมหยดน้ำนะครับ นำมาประกบเป็นช่อดอกไม้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเปล่งประกายด้วยตัวเพชรขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้เลย แหวนแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลย ราคาถูกสุดคุ้ม กดจองเข้ามาได้เลยครับ จี้เหรียญหลวงปู่แหวนกรอบทองแกะลายงานเก่านะครับ กรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 10.95 กรัม จี้เหรียญหลวงปู่แหวนเนื้อโลหะนะครับ หน้ากว้างจี้เนี่ยอยู่ที่ 2.2 คูณ 2.8 เซนติเมตรนะครับ ราคาบูชาเพียง 6,990 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ขนาดจะใหญ่กว่าเหรียญ5เล็กน้อยนะครับ กรอบทองคำนะครับ แกะลายได้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆครับ ไม่แตกร่อนนะครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ยจะแกะนะครับว่าพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ อยากให้พี่ๆดูที่กรอบนะครับว่ามีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยของเหรียญจะเป็นรูปของหลวงปู่แหวนนะครับ ลวดลายคมชัด รู้สึกได้ถึงพลังนะครับ แล้วก็ความเมตตานะครับของหลวงปู่แหวนที่เปล่งประกายออกมาจากเหรียญชิ้นนี้นะครับ จี้หลวงปู่แหวนนะครับ ขนาดกำลังดีบูชาได้ทุกวันนะครับ ช่วยให้ท่านนะครับ ปกปักรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับชอบนะครับ แล้วก็หลงรักสินค้าชิ้นไหนนะครับ อย่าลืมครับที่จะแคปรูปมานะครับ แล้วก็ส่งมาทาง ไลน์นะครับ เพื่อสั่งซื้อกับต้นและนิก ส่งมายังไงทาง ไลน์ก็แอดไลน์เลยครับ แอดไลน์นะครับ ก็คือ ID ค่ะ ID ไลน์นะครับ สแกน QR code นะครับ ที่ต้นแจ้งไว้ตอนต้นนะครับ หรือจะพิมพ์เพิ่มเพื่อนมาก็ได้ครับ พิมพ์ ID ไลน์นะครับ @bonpitak มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับ แค่นี้ครับ พี่ๆก็เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้แล้ว แล้วเราก็จะพูดคุยแล้วก็สนทนากันได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดเลยครับ ของทุกชิ้นนะครับ ย้ำอีกทีว่ามีใบรับประกันให้จากทางร้านนะครับ ทางร้านเนี่ยจะจัดส่ง 2 ระบบนะครับ ก็คือ EMS นะครับ ไปรษณีย์ไทยและก็เคอรี่ พี่ๆสามารถเลือกได้เลยครับ ว่าจะให้จัดส่งในรูปแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่อยู่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็สนับสนุนกด CF ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้พบกันเวลาเดิมครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย